สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับเราอยู่กันกับ Moonlight Blade นะครับทุกคนครับวันนี้พี่จะมา ย่อยรูนนะครับทุกคนครับย่อยรูนนี่เรามาที่รูนนะครับทุกคนครับปกติเวลาเราแบบย่อยรูนเราก็จะมาที่หลอมรูนใช่ไหมทุกคนแล้วรูนอันไหนเราไม่เอาเราก็หลอมนะครับทุกคนครับ เมคาลุงเหล็กไหลแบบเนี้ยอันเนี้ยพี่ไม่เอานะครับทุกคนครับพี่ก็หลอมไปนะครับพระสุธาพี่ไม่เอาพี่ก็หลอมไปนะครับทุกคนครับ สังเกตว่าแล้วมันก็จะได้เป็นเศษรูนมานะครับทุกคนครับเหมันเหล็กไหลแบบนี้นะครับทุกคนครับจึ๊บ ทองคำเหมันเมคาสมุทรนะครับโอเคหลอมนะครับปั๊บเราก็จะได้เป็นเศษรูนนะครับเออแล้วได้รูนทะลวงมาทะลวงนี่ยังไงเพิ่มเดะกับคริไม่เอาครับทุกคนครับก็หลอมอีกแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะแต่ทีนี้รูนทองที่แบบเราไม่เอาแล้วอะเราอยากจะเปลี่ยนนะครับทุกคนครับถ้าเรามาหลอมมันนะครับทุกคนครับเนี่ยพี่จะเลือกให้ดูเห็นไหมเราจะได้เป็นเศษรูนมานะครับทุกคนครับเออเพราะฉะนั้นอันตรายมากอย่าหลอมรูนทองนะครับสมมุติว่าเราไม่เอาแล้วเราสามารถเปลี่ยนรูนไปเป็นอีกอันหนึ่งได้พี่จะบอกให้ทุกคนเออโดยการที่อย่างเนี้ยทุกคนตอนเนี้ยรูนฝั่งโจมตีของพี่นะครับที่เป็นทองเนี่ยพี่ก็มีจักรวาลเยอะมากนะครับทุกคนครับเพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยเราเอาเพชรซื้อ <laughs> เราเอาเพชรซื้อเอานะครับทุกคนครับเราก็ได้จักรวาลมาได้นะครับทุกคนครับแต่ว่า อ่าอย่างอันเนี้ยตอนเล่นใหม่ๆมันแจกมาเยอะมากครับดาราจักรแล้วก็พี่ก็เลยมีสองอันดาราจักรกับราตรีนะแต่ว่ามันแจกแต่ตอนเล่นใหม่ๆแล้วตอนนี้มันคือมันไม่มีมากแล้วก็ คือพี่เปลี่ยนตัวด้วยนะครับทุกคนครับเออพี่พี่เคยเล่นตัวดาบแล้วพี่มาเปลี่ยนเล่นตัวล่มนะครับทุกคนครับเลย เลยมันเลยไม่สุดแต่นะทุกคนนะพี่ก็เลยแบบเนี่ยราตรีมันคาอยู่เลเวลสามครับทุกคนครับแล้วมันจะดันเลเวลขึ้นไปไม่ได้นะพี่ก็เลยคิดว่าเออพี่จะย่อยราตรีแล้วก็เอาราตรีไปบวกให้กับดาราจักรแทนนะครับทุกคนครับเออเพราะว่ามันไม่แจกไอ้หยกหยกทองมานานแล้วนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นพี่ก็จะย่อยนะครับทุกคนครับแต่ว่าเราอย่าไปย่อยในหลอมรูนนะทุกคนนะให้เราคลิกที่นี่ครับทุกคนครับคลิกที่มันนี่แหละนะทุกคนนะคลิกที่ไอ้หยกราตรีเนี่ยนะทุกคนนะเสร็จแล้วเรากดย่อยครับทุกคนครับเห็นไหมเราจะได้ตังคืนมาเห็นไหมเขาบอกว่าเขาจะคืนเงินให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะได้รับ รูนที่ย่อยเลเวลหนึ่งตามจำนวนด้วยนะครับทุกคนครับเออเนี่ยได้คืนนะทุกคนนะซึ่งพี่อัพไปเป็นเลเวล อ่า เป็นเลเวลสามแล้วเห็นไหมทุกคนเออเพราะฉะนั้นเวลาพี่ย่อยพี่จะได้คืนมาสิบห้าอันนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมพี่ก็กดยืนยันนะครับทุกคนครับจึ๊บ อ่าตอนเนี้ยพี่ได้รูนราตรีนะครับสิบห้าอันละราตรีเนี่ยพี่ถอดออกก่อนนะครับทุกคนครับพี่ไม่ใส่ละตรงนี้นะทุกคนนะเสร็จแล้วครับพี่จะมาอัพดาราจักรใช่ไหมพี่ก็ไปที่ อ่าร้านรูนครับทุกคนครับ โอ้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เพราะว่าตอนนี้รูนพี่ยังแบบ เป็นราตรีอยู่สิบห้าอันนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นพี่กดใส่ปุ๊บเห็นไหมมันก็จะมีเลือกใช่ไหม อ่านี่แม้พี่มีราตรีอยู่สิบเจ็ดอันนะครับทุกคนครับเออเราก็จะมีแค่ฝังนะครับกับอัปเกรดถูกไหมครับทุกคนครับแต่ว่าเราปิดไปนะครับแล้วก็เปิดที่กระเป๋านะทุกคนนะแล้วคลิกไปที่เมนูรูนนะครับเนี่ยสิบเจ็ดอันนะครับราตรีแน่นอนครับทุกคนครับเห็นไหมพี่กดย่อยนะครับที่นี่นะทุกคนนะเห็นไหมเวลาย่อยเสร็จพี่จะได้รับ อ่าหยกมังกรคืนมานะครับทุกคนครับเห็นไหมพี่ก็เลือกไปเลยครับสิบเจ็ดอันนี้ก็กดเลยนะครับทุกคนครับจึ๊บอ่าเนี่ยที่เขาไม่แจกเรามายาวนานแล้วนะครับทุกคนครับเราก็ย่อยคืนมานะครับแล้วเราก็กลับไปแลกเปลี่ยนได้เห็นไหมทุกคนเออเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อรูนทองผิดนะครับอยากจะเปลี่ยนสายนะครับสามารถได้คืนหมดนะเออถ้าเป็นเราใช้เพชรแลกมามันก็จะได้เป็นไอ้นี่คืนมานะครับเนี่ยไอเนี่ยนะทุกคนนะดอกบัวเนี่ยนะทุกคนนะหรือว่าใครเป็นอ่าใช้อันไหนซื้อมามันก็จะได้อันนั้นคืนมานะครับทุกคนครับก็คือไปกดย่อยจากในกระเป๋านะทุกคนนะเออกดย่อยย่อยเอานะครับอย่าไปกดหลอมรูนนะหลอมหลอมมันจะได้เศษรูนนะครับทุกคนครับเออต้องย่อยนะครับอ่ะเพราะนั้นพี่ก็มาเปลี่ยนเป็นดาราจักรนะครับสิบอันนะครับทุกคนครับ อ่าแบบนี้นะทุกคนนะจึ๊บเขาให้นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ นี่เห็นไหม พี่ก็สามารถอัปเกรดดาราจักรตรงนี้นะครับทุกคนครับให้กลายเป็นเลเวลหกได้ละ อ่าส่วนไอที่ว่างข้างล่างนะครับพี่อาจจะเปลี่ยนเป็น สวรรค์ก็ได้นะบางทีพี่อาจจะเอาเศษรูนไปซื้อสวรรค์มาใส่แทนหรือไม่ก็อาจจะเป็นจักรวาลก็ได้เพราะรู้สึกว่าตอนหลังเอาเพชรซื้อเอาจักรวาลล้นอ่ะเออเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วนี่จักรวาลมีเยอะมากกว่าสวรรค์ซะอีกนะครับเออ เนี่ยจักรวาลจักรวาล จักรวาลจักรวาล เออยกเว้นคือพี่แบบไม่ซื้อรูนฝั่งป้องกันเลยนะเพราะว่าพี่เล่นสายฮิวนะครับเราไม่ใช่สายเติมตังค์เราเล่นสายฟรีเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเน้นไปที่ฮิวแรงก่อนเพราะเวลาไปวอล เราแบบ C อ่า ซี พี เราต่ำมากครับทุกคนเขาเทียบกับสายเติมนะมันสู้เขาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็อย่างน้อยเราฮิวแรงเราช่วยปาร์ตี้เราได้นะครับช่วยกิวเราได้เออพี่ก็เลยเน้นมาที่รูนให้มันฮิวแรงก่อนนะอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ